ยินดีต้อนรับกลับมาที่ RevForge สถานที่ที่ความหลงใหลในรถยนต์มาพบกับนวัตกรรม และที่ที่เรานำเสนอการอัปเดตยานยนต์ล่าสุดจากทั่วโลกให้กับคุณ หากคุณเป็นผู้ชมใหม่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรีวิวเชิงลึก มุมมองแรกและการสำรวจรายละเอียดของรถยนต์และรถกระบะที่กำลังจะเปลี่ยนอนาคต วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆ รถที่กำลังสร้างกระแสแรงในตลาดปิกอัพ นั่นก็คือ 2026 JAC T9 รถกระบะเจเนเรชันใหม่ที่ไม่เพียงแต่มาพร้อมพลังและความแข็งแกร่ง แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงก้าวย่างใหม่ของผู้ผลิตจีนที่ตั้งใจบุกตลาดโลก ผสมผสานทั้งความทนทานและเทคโนโลยีได้อย่างน่าสนใจ JAC T9 เป็นรุ่นที่มีชื่อเสียงในเรื่องราคาที่เข้าถึงง่ายและความทนทาน แต่สำหรับโมเดลปี 2026 ทุกอย่างถูกยกระดับไปอีกขั้นตั้งแต่ดีไซน์เทคโนโลยีความสะดวกสบายภายในไปจนถึงสมรรถนะ JAC ต้องการพิสูจน์ว่าพร้อมแข่งขันกับเจ้าตลาดอย่าง Toyota Hilux Ford Ranger และ Isuzu D-Max อย่างแท้จริง แค่แรกเห็นก็บอกได้เลยว่า JAC T9 รุ่นใหม่นี้มีบุคลิกที่โดดเด่นและทรงพลัง ด้านหน้ารถมาพร้อมกระจังหน้าเมชอขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เพรียวที่เชื่อมไปกับซุ้มล้อ กันชนหน้าดูหนาและแข็งแรงสื่อถึงความเป็นปิกอัพที่พร้อมลุยทั้งถนนในเมืองและเส้นทางออฟโรด ฝากระโปรงรถที่สลักเสลาอย่างชัดเจน ช่องว่างใต้ท้องรถสูงและซุ้มล้อเหลี่ยมชัดทำให้ได้ลุคกระบะสายลุยสมัยใหม่ที่มีความสากลชัดเจน มองด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่คมชัด สะท้อนถึงความทนทานล้อมีให้เลือกตั้งแต่ 17-19 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อย และสามารถเลือกแบบยางลุยออฟโรดหรือแบบเน้นการใช้งานบนถนนได้ ด้านท้ายมีไฟท้าย LED กันชนแข็งแรงและฝากระบะที่รองรับการบรรทุกหนักได้เต็มที่ พื้นที่กระบะด้านหลังก็ถูกออกแบบให้ใช้งานอเนกประสงค์ พร้อมซับในกันรอยและจุดยึดสัมภาระ JAC ยังเตรียมอุปกรณ์เสริมเช่นฝาครอบกระบะหรือ roll bar เพื่อตอบโจทย์สายไลฟ์สไตล์อีกด้วย เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะรู้สึกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ปิกอัพราคาประหยัดอีกต่อไป แต่กลับดูหรูหราเกินความคาดหมาย แผงคอนโซลกลางโดดเด่นด้วยจอสัมผัสที่มีขนาดสูงสุดถึง 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมการเชื่อมต่อไร้สายมาตรวัดด้านหลังพวงมาลัยก็เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ทั้งแบบดั้งเดิมหรือแบบล้ำสมัย ทำให้ห้องโดยสารเต็มไปด้วยบรรยากาศไฮเทค วัสดุภายในถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างชัดเจน รุ่นสูงสุดมาพร้อมเบาะหนังคุณภาพสูง ผิวสัมผัสนุ่ม และไฟ ambient สร้างบรรยากาศพรีเมียมเบาะนั่งออกแบบให้กว้างและสบาย มีทั้งฟังก์ชันอุ่นระบายอากาศและปรับไฟฟ้าส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะเหลือเฟือ เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและทีมงาน เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยถือเป็นอีกจุดขาย 2026 T9 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ล้ำสมัยมากมาย เช่น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกอัตโนมัติ Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับและการจอดง่ายขึ้นอย่างมาก เรียกได้ว่ามาตรฐานความปลอดภัยจัดเต็มไม่แพ้แบรนด์เจ้าตลาด ในส่วนของขุมพลัง JAC เตรียมทางเลือกไว้หลายแบบรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร ให้กำลังประมาณ 170-190 แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสำหรับลากจูงและบรรทุก หากต้องการแรงกว่านี้ก็มีเครื่องดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรที่ให้กำลังใกล้เคียง 210 แรงม้า ส่วนบางตลาดจะมีเครื่องเบนซิน และที่น่าสนใจคือรุ่น Plug-in Hybrid ที่ผสานเครื่องเบนซินเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ทั้งสมรรถนะและความประหยัดเชื่อว่าจะถูกใจคนเมืองที่อยากได้กระบะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งธรรมดา 6 สปีดและอัตโนมัติ 8 สปีดที่ปรับจูนมาให้ขับลื่นและทนทาน ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อหลังสำหรับการใช้งานทั่วไป และแบบ 4 ล้อที่พร้อมลุยออฟโรด มีโหมดการขับขี่ให้เลือกเช่น Eco Sport Mud และ Snow ทำให้สามารถปรับตัวได้ตามสภาพถนนและภูมิประเทศ ในด้านการบรรทุก JAC เคลมว่า T9 สามารถลากจูงได้สูงสุดถึง 3 ตันและบรรทุกในกระบะได้เกือบ 1 ตันระบบกันสะเทือนด้านหน้าปรับปรุงใหม่เป็นแบบอิสระ